บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ เมื่อวานฝนตกค่ะ ชุ่มฉ่ำเลย มาเช้านี้พื้นดินชุ่มเลยค่ะ วันนี้คงปลูกต้นไม้สนุกเนาะ ก่อนจะไปปลูกต้นไม้มาอัปเดตกันก่อน จำได้ไหมคะนี่ต้นอะไร น้อยหน่าบราซิลค่ะ น้อยหน่าบิลิบ้าที่เราปลูกไว้ด้วยเทคนิคกล้วยๆเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะคะ ผลปรากฏว่า ก็อยู่รอดปลอดภัย แตกกิ่งแตก ยอดออกมาใหม่นะคะ เห็นไหมคะ มีการแตกยอดมาใหม่ เนี่ยค่ะ ยอดใหม่ น้อยหน่าบิลิบ้า ส่วนยอดเดิมคือตรงนี้ ยอดเดิมก็ยังโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะ ตัดใบที่เขาแห้งๆออก เพื่อที่จะช่วยเขาลดการคายน้ำนะคะ นี่ค่ะ ใบไหนที่สภาพไม่สมบูรณ์ไม่พร้อมทำงาน ก็ตัดออกนะคะ ส่วนกิ่งนี้ก็จะมีหลายใบหน่อย แล้วก็ตัดออก เนี่ยค่ะ สภาพนี้เป็นเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ 3 สัปดาห์ไม่ได้มารดน้ำนะคะ ก็จะได้สภาพนี้ ถือว่าน้องโอเคนะคะ แข็งแรง เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันว่าเป็นยังไง นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ดู โอเคแข็งแรงค่ะ มีใบเหลืองบ้าง แตกยอดบ้าง เนี่ยค่ะ ยอดที่แตกใหม่ก็มี ยอดนี้แตกใหม่นะคะ แล้วก็มีใบเหลือง เดี๋ยวเราจะตัดใบเหลืองออก เพื่อที่จะช่วย ลดการคายน้ำนะคะ3 สัปดาห์ที่เราไม่ได้มารดน้ำเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขดีค่ะ โชคดีที่เมื่อวานฝนกระหน่ำมา รู้สึกว่าฝนจะตกทั่วไทยเลยเนาะ เชียงใหม่เชียงราย พิจิตร ได้ข่าวว่าตก หนักด้วยค่ะ ที่นี่ก็เหมือนกันเราขวัญก็ตกหนักค่ะ พื้นดินชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำวันนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะคะ แต่เราจะปลูกเพิ่มกัน เดี๋ยวไปดูกันต่ออีกสักต้นค่ะ ต้นนี้ดูแข็งแรงที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ใบก็ไม่เหลือง เขียวงามดี แล้วก็แตกยอดใหม่ ใบงามเลยค่ะ ยอดใหม่ก็ใบงาม ใบเก่าก็ใบงาม เห็นไหมคะ ปลูกก็ปลูกเหมือนกันนะ ปลูกเทคนิคกล้วยๆเหมือนกัน รดน้ำพร้อมกันก็คือสัปดาห์ละครั้ง แต่เดือนล่าสุดนี่คือ3สัปดาห์ไม่ได้มารดน้ำนะคะ เขาก็งามดี สังเกตนะคะว่าทำไมความแตกต่างอยู่น่าจะอยู่ที่นี่ค่ะ คือต้นนี้เขาเกิดปลูกอยู่ในกระถางรวมกับมะขามเทศค่ะ เนี่ยมีต้นมะขามเทศก็คือเป็นดินนะคะ ดินที่มันมีเมล็ดมะขามเทศติดมา มันก็ขึ้นมาพร้อมที่เราเพาะน้อยหน่า แล้วก็ยังมีต้นมะเขือพวงเนี่ยค่ะ นี่เขาก็ติดอยู่ในกระถางเดียวกันกับที่เราเพาะน้อยหน่าค่ะ เขาอยู่ในกระถางเดียวกันตอนลงปลูกก็เลยปลูกด้วยกันเลยค่ะ ไม่ได้แยกออก ให้เขาอยู่ด้วยกัน ปรากฏว่าเป็นผลดีต่อกันค่ะ ต้นมะเขือพวงก็น่าจะช่วยบังแดดก็เลย ต้นน้อยหน่าแข็งแรงดีค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้เทคนิคนี้เนาะ ให้มีต้นไม้พี่เลี้ยงช่วยบังแดดบังลมได้ อย่างดีเลยค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่แข็งแรงที่สุดในบรรดา 5-6 ต้นที่ปลูกพร้อมกันนะคะ น้อยหน่าบิลิบ้า ได้เทคนิคใหม่แล้วนะคะ นอกจากใช้เทคนิคกล้วยๆ เราจะต้องมีพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ด้วย เพราะว่าเขายังเด็กยังอ่อนแอ ต้องการร่มเงาบ้างนะคะ ปลูกกลางแดดแจเขาก็ทนไม่ไหว เพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งเนาะ ครั้งต่อไป ใช้2เทคนิคร่วมกันนะคะ เทคนิคกล้วยๆกับมีไม้พี่เลี้ยง ติดตามชมกันต่อไปนะคะ